Namchofamily มันคือของเราหายเว้ยโคมไฟกับโมเดลเราอะไม่รู้ไปไหนอะ เราว่าต้องอยู่ห้องน้องแน่ๆเลยอะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นางอยู่ไหม
ทำไม
ทำอะไรอะ
หนูเล่นโทรศัพท์อยู่
เอออันนี้แมวก็ออกกำลังกาย
บอกเปิดไฟเดี๋ยวดิเปิดไฟจะได้
อืม
จะได้จะได้
ไม่สวัสดีฮะผมชื่อโชคฮะ
ทำอะไรที่ห้องหนู
ไม่ใช่มือ แปะใกล้ๆ
เดี๋ยวขอออกขอออกไปเล่นกับเพื่อนก่อน
อือฮึ
เพื่อนชวนออกเลยมาโชคมา บ๊ายบาย
อือฮึ นางออกไปแล้ว ได้เวลาตามหาของฤาษี เฮ้ย จัดให้ลบอีกแล้ว คน ฉันไม่มีอ่ะ ตั้งกล้องไป ไม่มี โมเดลเราหาย ไม่มีนะคะดู อะไร
พี่
อะไร
รู้สึกว่าหนูลืมของ
ของอะไร
อ่า เดี๋ยวดูก่อน ของมันอยู่ไหนว่า สี ของหายไป แว่นกูหายนี่เจอแว่นแล้ว ไม่ใช่ แว่นติด แว่นเกือบหักหน่อย
จะไปไหนอ่ะ
ฮะ
จะไปไหน
จะไปเล่นเกมกับเพื่อนแต่ใส่แว่นก่อนสายตาไม่ค่อยดี
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวก็กลับมา
ไปดึกแล้วสิ แล้วก็ ไม่ใช่หูฟัง กล่อง กล่องนางแหละ ไม่มีอ่ะทุกคน เนี่ยไม่มีอะไรเลย จะนางมาอยู่อะไร
เอาปากแมวเข้าไปข้างในด้วยเดี๋ยวแมวหาย
ไม่หายหรอก
หาย
ปล่อยน้องไปเดินเล่นสิ
จับน้องด้วยยา
ไม่จับ อะไรนักหนาเนี่ยหวัดดีติดหาของเจอไหม โอ้ย นี่ อันนี้เนี่ย ไม่มีอ่ะ เอ้ยทุกคนเราเจอแล้ว เก็บของให้เหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวเราตรงใจ ก็เหลือแค่โคมไฟนะคะทุกคน นางชอบขโมยของห้องฉันมาอยู่เรื่อย คนกลัวนางมามากเลยอ่ะ โอ๊ย นางมาแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้วซ่อนไว้ก่อน โอ้ย นางถูกใช้ เดี๋ยวไปหาโคมไฟต่อ ไม่มีอ่ะ ไม่รู้ในตะกร้าค่ะนะ คน เจอแล้ว นี่ก็หาทางออกจากห้องน้องเรานะคะ ว้าย ต้องก่อน ตกใจ เราจะขนออกไปข้างนอกได้ไหมทุกคน คนเร็วนะอะไร
เอา
อะไร อะไร
เอามาแล้วเหรอ
กับพ่อก่อน
ด่าแม่อยู่แม่ออกไปรับพัสดุแล้วทำไมไม่ถูกพังยังบอกให้ไปรับพัสดุอีก
ทุกคนคะเราก็ได้ของขึ้นมาแล้ว นี่ครบเลยสามอย่าง โอเค ถ้าคลิปหน้าของเราหายอีกเดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่นะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย กว่าจะเจอ